โอเคครับอยากจะสอบถามท่านว่าในช่วงอากาศที่เริ่มจะหนาวเนี่ยครับทางโรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยมีผลกระทบเกี่ยวกับทางคนไข้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ในช่วงนี้เราเพิ่งเข้าหน้าหนาวมาสักพักนึงเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเลขของผู้ป่วยโดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจเฉียบพลัน เริ่มมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ฉะนั้นผู้ป่วยก็อาจจะมี2กลุ่มคือกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น โรคเรื้อรังอยู่แล้ว ที่โรงพยาบาลได้ประชาสัมพันธ์ว่าอาจจะต้องได้คอยเฝ้าระวังเช่นคนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคเบาหวานผู้สูงอายุ หรือกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มเด็กอายุน้อยกว่า2ปีกลุ่มผู้ที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วนะครับ